มตระการ
ไทยจักรพรรดิงามตรึงใจ
เสด็จงานราชพิธีพราวพรางรุจีคือไทยศิวาลัย
ชุดฉลองพระองค์แบบไทยประกาศให้โลกร่ำลือ
เอกลักษณ์ผ้าไหมไทยจะมีชาติไหนเทียบได้หรือ
งานผ้าไหมเป็นงานฝีมือ
ที่ลือชื่อเพราะพระแม่ไทยเอ่ย
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลาแปดนาฬิกา
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรง คงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พระประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
รักสามัคคีกันไว้ประเทศไทยจะเข้มแข็งมั่นคง
ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง สวทหนองคาย ส่งกระจายเสียงในระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และระบบ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์ จากบ้านเนินพระเนา ตำบลโพชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย
ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคาย ส่งกระจายเสียงระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และระบบ เอ เอ็ม ความถี่ แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์ จากบ้านเนินพะเนา ตำบลโพไซ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังคลื่นข้อมูลข่าวสารและบริการท้องถิ่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สนใจติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก แปด ห้า สอง ห้า และ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคาย เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์ วิทยุหนองคายสบายดี จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการเช้านี้ที่หนองคายค่ะ
รู้จริงรู้ทุกเรื่องกับรายการเช้านี้ที่หนองคาย แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาทางสวทหนองคาย เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ไปบ่ไปนำข่อยบ่ไปบ่ไปเที่ยวเมืองหนองคาย กินลมชมเกลียวคืนน้ำ เบิ่งของงามยามแลเพลินใจ ผู้สาวผิวขาวจนดอน ตาอ่อนซ่อนฝั่งขวาฝั่งซ้าย ยามแลงเสียงตีกลองน้ำดังตุ่มตามฝั่งลาวฝั่งไทยก้องลำโขงเมืองหนองคาย อ่อนซ่อนลายตุ่ม เปิดตุ่มเปิงอ่อนสอนลายตุ่มเปิดตุ่มเปิง เริ่มมาจากเมืองสังคมหนาวลมอยู่ติดเมืองเลยชาวสังคมเปิดเผยยิ้มเปยเปยสองแก้มเปิงสัง สาวสังคมหนองคายคันบุญบ่หลายสิบ่ได้เบิง คันเต็มใจไปหอดไปถึงสิบ่อยากเมื่ออยากอยู่เมืองสังคมสิบ่อยากเมื่ออยากอยู่เมืองสังคม จากนี้ก็สีเชียงใหม่สีวิไลฝั่งโค้งยามเย็นสิพาชมสวนบักเล่นบักเขือเขือที่ใส่ตำส้มพูดไทยว่ามะเขือเทศมีหลายเกรดเป็นลูกกลมๆสิพาชมงานประกวดเทพีโชว์ของดีประเพณีนิยมสีเชียงใหม่มีเพชรในตมเปิดให้ชมทุกปีทุกปีเปิดให้ชมทุกปีทุกปี เทพีบักเขือเลนเทพีบักเขือเลนคันอยากเห็นเชิญเจ้ามาเที่ยวไปท่าบ่อชมทุ่งเมืองเขียวเบิ่งสวนยาทุ่งฟ้าขจีหลายหลากพืชผักสวนครัวหอมผักบัวผักกาดผักชีอวบขาวผู้สาวงามทินนี้ อวบขาวสาวงามทินนี้กินผักผิวดีผู้สาวท่าบ่อกินผักผิวดีผู้สาวท่าบ่อ เมืองหนองคายเมืองหนองคายงามหลายอยู่ติดฝั่งโขงยามแลงตะวันค่ำลงสองฝั่งโขงบ่มีหยังทอเป็นเมืองพระนาคาที่โลกเลือซาตะงึดตะงอเป็นเมืองน่าอยู่ไม่พอยังเป็นต้นตอแหล่งอารยธรรมยังเป็นต้นตอแหล่งอารย ธรรม หลวงพ่อพระไสยศูนย์รวมใจแต่โบราณมามั่นคงในศาสนาพุทธบูชาเจริญเลิศล้ำสาธุชนฝั่งขวาฝั่งซ้ายลาวไทยกราบไหว้เศร้าคำทุกปีพบกันประจำณที่เก่าวันเนาสงกรานต์ปีใหม่ไทยเรา วันเนาสงกรานต์
นี้ที่หนองคายช่วงคุยกับกกตค่ะ รายการนี้นะคะมีให้ติดตามรับชมรับฟังกันหลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Facebook Live นะคะเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคาย ผ่านทางไลน์ค่ะ ไอ ดี ไลน์นะคะ แอท สี่หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ห้า เอ็น เค ผ่านทางวิทยุออนไลน์นะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้าศูนย์ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ ค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ สามารถติดตามรับชมรับฟังกันได้หลากหลายช่องทาง แล้วแต่สะดวกนะคะ สำหรับในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอเจอกันกับทางด้านกกต.ประจำจังหวัดหนองคายนะคะ ว่าในวันนี้นะคะจะมีใครท่านไหนบ้างที่มาร่วมดำเนินรายการกับจอยนะคะ
หนองคาย ช่วงคุยกับกกต.
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะว่าในวันนี้นะคะช่วงคุยกับกกตนั้นนะคะจะมีใครท่านไหนนะคะที่มาร่วม
วันอังคารอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการการเลือกวันอังคารอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหนองคายนะคะ ท่านผู้อำนวยการผจงรักษ์สุสิริก็ได้มอบหมายให้เราทั้งคู่นะคะ ได้มาพูดคุยกับท่านผู้ฟัง เพื่อที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ทราบถึงในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่น ก็ขออนุญาตแนะนำผู้ดำเนินรายการด้านข้างของดิฉันนะคะหนุ่มหล่อของเรานะคะ เป็นพนักงานสืบสวนและไต่สวนปฏิบัติการนะคะ
ค่ะ
ท่านร้อยตำรวจเอกสุประจักษ์มิตรรัตน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็ดิฉันนะคะ นางสาวณัฐิยาชินสารนะคะ เป็นพนักงานเลือกตั้งชำนาญการค่ะ ก็ซึ่งวันนี้เราทั้งสองคนก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ ก็ขออนุญาตเกริ่นนำก่อนเลยว่าช่วงนี้ที่หนองคายเรากำลังเข้าสู่การจัดการเลือกตั้งนายกและก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล
ค่ะ
ทั้งหมด สี่สิบสาม แห่งทุกอำเภอในจังหวัดหนองคายและขณะนี้นะคะ ในสัปดาห์นี้มีพิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งแห่งนะคะ ก็คือเป็นช่วงของการรับสมัครผู้ที่ประสงค์จะเป็นนายกและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองโพนพิสัย ซึ่งเพิ่งจะได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลเมืองโพนพิสัย
อืม
เมื่อเร็วๆนี้เอง
ค่ะ
แล้วก็สัปดาห์นี้นะคะ ในระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง ธันวาคมเนี่ย เป็นช่วงของการรับสมัครนะคะ ซึ่ง
นะครับ ที่ต้องแจ้งให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบ ก่อนดำเนินการนะครับอ่าซึ่งมีอยู่ห้าหลักๆด้วยกันอ่าหนึ่งนะครับ ผู้ช่วยหาเสียง สองนะครับ การหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับสามการแจ้งค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ สี่พาหนะที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง และห้าสถานที่หรือเวทีเพื่อโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งนะครับ เรามาดูอย่างแรกก่อนนะครับ ผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งคืออะไรนะครับ ในกฎหมายนะครับบอกว่าผู้ช่วยหาเสียงคือ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ที่ได้รับการว่าจ้างจากผู้สมัครให้เข้าร่วมกิจกรรมในการโฆษณาหาเสียงนะครับและ เป็นบุคคลที่ได้แจ้งรายละเอียดหน้าที่และค่าตอบแทนต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับ อ่าก็ที่เราเห็นกันทั่วไปเนาะสมมติผู้สมัครเดินอยู่ก็จะอาจจะมีคนมาช่วยหาเสียงเดินอยู่กับเราอันนี้อาจจะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ช่วยหาเสียงนะครับผม
ไปเป็นกลุ่มเลยแหละค่ะ
มีมี มันมีความพิเศษในเรื่องของผู้ช่วยหาเสียง
อ่าใช่ครับพี่บอม
ค่ะ
มันจะมีกรณีที่ไม่ต้องแจ้งผู้ช่วยหาเสียงนะครับคือบุคคลในครอบครัวได้แก่สามีรวมถึงทั้งเลี้ยงอาหารและเครื่องดื่มด้วยแต่ไม่รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม อ่าพวกเสื้อทีมใช่ไหมคะ
อา
อ่า
ค่ะ
หมายถึงว่าพวกเสื้อทีมเพราะว่าโดยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เขาหาเสียงกันเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ใช่ไหมคะไม่ว่า
ทีม
ค่ะ
จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อยืด
อืม
หมวกอะไรก็ตามนะคะอุป
ค่ะ